เรามีอยู่ 4,600 เพชรนะครับตามสัญญาที่ให้ไว้ว่าเดี๋ยวจะเติมนะครับก็เติมไปนิดหน่อยนะครับเราต้องการตัวเบรียทิเซอีกแค่หนึ่งเท่านั้นผมมั่นใจว่ายังไงก็ได้ไป มาหน่อยมาหน่อยสักม่วงหนึ่งก็ยังดี หนึ่งม่วงอุ้ยสองเลยดิได้แล้วอย่างเงี้ยคือยังไงก็ได้ครับไม่ต้องคิดมากเลย นี่ไง ครบแล้วจ้า นี่ครับ เราสามารถใช้มันได้3ครั้งละเฮ้ยตัวใหม่หรอ เดินรอบกระดาน3รอบทันทีโอเค ก็จัดเลยละกัน สามม่วง ขอเป็นตัวใหม่ ไปต่อ โอ้ เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย ชัดแล้วไอ้เหี้ยตู้ใหม่แม่งปรับเรทไอ้สัตว์เกินไปน้อง แปลกปะ แน่แล้วไม่ออกตัวแม่งด้วยนะ เอ้า กูแปลกละ ตัวใหม่ตัวใหม่ ดูมันดิ ให้แก้ตัวมา2ตัวเลยให้แก้ตัวเกมมึงต้องได้2ตัวเลยนะ กูให้มึงแก้ตัวนะ มาแล้วหนึ่ง นิโคล นักวิ่งทีมชาติ แม่เป็นเฟดนะครับ อ่ะก็ถือว่ามาแล้วหนึ่งนะเลดกำลังปล่อยหรือเปล่าตอนนี้เลดกำลังปล่อยหรือเปล่า มาหนึ่งตัวครับ มา เราจะได้มันมา5ตัวนะมันจะอัพได้ประมาณ 2-3 ขั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดเออว่ะก็เติมดิ เอาแทนตัวนี้เลยแต่ประเด็นคือมันใช้ได้แค่ตัวแค่รอบเดียวไง แล้วถ้วยกูตึงด้วยดิไอ้เฮียแล้วเอาตัวนี้มาลองต้องเติมยัดแล้วครับจะได้4ดาวใจเย็นก่อนหนุ่ม นั่นแน่เหลี่ยมไม่เลือกนะกูเลือกก่อน โอเคกูโดนละ
ได้เล่นคนที่สอง Double 12
งี้ไม่ค่อย work สำหรับเรา
6
4เบิ้ล
Double 2 Double 12เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
ไม่อยากขโมยครับ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
9
9
อ่านมาแล้วเฉียบ
Double 12เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ 9
ผมจัดให้เขาก่อนเลย จริงๆเขามานี่ได้ขโมยบ้านผมได้ด้วยอันนี้ดีกว่า
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยกลัว12ว่ะถ้า12เนี่ยเราจะหยาบ10พอ
11
โอเค11ก็ได้ เขาเคลียร์เขาเคลียร์เขาเคลียร์4 6 8 10โอเคถ้าได้10ก็จะสวย
3เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
โอเค
Double 2
เดี๋ยวเราจะได้ใช้แล้วนะคุณผู้ชม
Double 10
เราจะได้ใช้ละ
ไม่นะ
ไหนดูซิเป็นยังไง
ต่อสำเร็จ ตาฉันแล้ว
ฮึบ จริงๆกูบินก็ชนะแล้วป่ะคนดูถ้ากูบินนะ <laughs> แต่อยากใช้ให้ดูไง1 2 3 Holy shit damn bro
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ดี ดีครับ
8 11
อ้าวโดน เขาไม่เอาไม่ใช้การ์ดนางฟ้าไม่ใช้อะไรเลยเหรอ
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
งั้นผมบินเลยนะ ชนะแล้วครับ
เที่ยวทางรถไฟ เลือกประเภทที่จะใช้เลย
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เวลาเราเล่นการ์ดใบนี้นะเดินลงนี่เดินลงหลังคาซะตังค์ไม่มีใช่ปะเราก็ รวยนี่ผมยังอัพไม่เต็มนะถ้าอัพเต็มมันก็จะยิ่งได้เยอะถูกปะคนดู นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวใหม่นะก็ถือว่าเก่งเลย4ดาวมันก็จะเก่งโคตรๆใช้ได้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้เอามา combo
ได้เล่นคนที่สอง 11
โอ้โหนึกว่าจะเบิ้ล12ครับเมื่อกี้
6ตาฉันแล้ว
อย่าเบิ้ล10นะ
11
11ไม่หยุด ไม่เบิ้ลเลยว่ะตานี้โอเคคนนี้ก็ไม่เบิ้ลเหมือนกันครับ
8
ดอกนี้แหละที่แกต้องเบิ้ล
แล้ว Double 10
ในที่สุด นี่ก่อนดีกว่าวะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย ตาฉันแล้ว Double 8บล็อกที่จะติดตั้งฟองสบู่เลย
ตาฉันแล้ว
3 11
เอ๋ อันนี้ไป อ่าฮ่าโอเคอย่างงี้คุยกันได้
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เบิ้ล โอ้ยเสียดายว่ะ
3 5
ก็จัดเลยละกัน ฝุ่ง สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค 8
เอ๋
10
เขาปิดรัสซัวเรา
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
ตาฉันแล้ว
พอใช้ได้อย่างสบายใจผมก็ โอเคนะ
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
นี่ดีกว่า แล้วก็ดึง10เอาเผื่อได้เบิ้ลโอ้แต่ถ้า10แม่งอาจจะขโมยบ้านผมว่ะไม่เป็นไร
10
เนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะขโมยบ้านหลังนี้ผม ชัวร์ นี่ไงชัดเจน แจ่มแจ้ง
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ
11
เอา
ตาฉันแล้ว
พี่ยกให้น้อง
เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองสบู่เลย
ตาฉันแล้ว
Double 6เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว เที่ยวทางรถไฟ เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
เลือกประเภทที่จะใช้เลย
ใช้ได้4ครั้ง
8
4ครั้งก็สบายครับ มันก็ชิลไง26 26 44 54 60กว่าโอเคสบาย เอ๊ะ
กระโดด 11 เที่ยวทางรถไฟ
กูไปนี่ก็ได้นี่
เลือกประเภทที่จะใช้เลย
ไปนี่ดีกว่า
เลือกบล็อกที่ต้องการได้เลย
ไปนี่ดีกว่า นี่
ไม่นะ ซื้อต่อสำเร็จ
GG แจ๋ว ควรจะทำให้มันใช้ได้2ครั้งก่อนว่ะคนดู ถ้า2ครั้งอะมันยังแบบทรงดีไง2ครั้งกลัวนะจะเล่นง่ายไป4อะง่ายเลยแต่ถ้า2มันก็ โอเคไงสะดวกขึ้นแต่1มันเหมือนแบบมันก็เล่นได้แหละอ่ะไป